โอเคครับก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับอีเวนต์ใหม่ล่าสุดนะ เป็นอีเวนต์เพ้นท์บอร์ดระเบิดกับบัตรเชิญ drop เนาะเดี๋ยวเราไปดูความสามารถในเกมเลยดีกว่านะ แต่ถ้าดูจากชื่อแล้วผมมั่นใจเลยว่ามันน่าจะเป็นของเอ่อย้อมสีแน่นอนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับมาปั๊บมันก็ขึ้นมาปุ๊บเลยนะ โอเค เดี๋ยวมาดูที่ตัวอีเวนต์กันก่อนดีกว่านะครับนะ ก็จะมี สอง อันนะ บัตรเชิญ drop แล้วก็เป็นทางด้านของเพ้นท์บอร์ดระเบิดนะ โดยวิธีการตามหาเนี่ยเราสามารถตามหาได้ สอง ทางนะครับนะ คือ เก็บ S ให้ครบ สี่ ชิ้นนั่นเองครับนะสองอันเนี้ยมันใช้ S สี่ ชิ้นเท่ากันนะครับนะ ใช่ไหม อ่าใช่ เป็นลุงกบ S นะครับนะอ่าโดยวิธีการตามหา S เนี่ยมันมีอยู่ สอง แบบนะครับ คือเก็บ A ฤดูฝนให้ครบ หก อัน กับเก็บ A สาม อัน พร้อมกับ A บวก สอง ชิ้น เพื่อแลกเป็น S ลุงกบนั่นเองนะครับ ก็คือมันเหมือนแบบ ถ้าเกิดคุณ A เหลือคุณก็สามารถถ้าคุณแบบได้ A มาเยอะมากก็สามารถเอาไปแลกได้นะครับนะเรียกได้ว่าก็ส่วนตัวผมมองว่ามันก็ดีขึ้นนะสำหรับการทำแบบนี้มันทำให้ปิดเว้นง่ายขึ้นเนาะแต่ก็ไม่รู้นะว่าเขาจะปรับเปอร์เซ็นต์การออกอะไรแบบนี้หรือเปล่า แล้วก็ถ้าเกิดคุณมี S เหลือเนี่ยสามารถมาได้เป็นกล่องสุ่มจี้เครื่องรางได้นะครับนะ ในนี้ผมมองว่ามันดีหมดเลยนะยกเว้นเป็นวาฮัลล่าเฮงสวยนะครับนะ ถือว่าแพ็กนี้ของก็ดีนะ ดีนะยกเว้นไอ้เป็นวาฮัลล่านะ ถ้าไม่นับเป็นวาฮัลล่าเนี่ยผมมองว่าอย่างอื่นดีหมดเลยนะ เออพอได้อยู่ แล้วก็มีเวอร์ชัน limited เนาะ อ่าแล้วก็ S S เนี่ยสามารถมาได้เป็นเอ่อแสงเกียรติยศได้เนาะก็ตามที่เห็นเลยหน่อยนะ แล้วก็นะครับทุกๆการเล่น สาม ครั้งต่อ หนึ่ง วันจะได้รับอากาศดี หนึ่ง ชิ้น โดยอากาศดี หนึ่ง ชิ้นสามารถแลกเป็นเพชร สามสิบ เพชร ส่วน สอง ชิ้นจะแลกเป็นเพชร หนึ่งร้อย ส่วนถ้าเกิดเราเก็บสะสมครบทุกๆ สาม ชิ้น จะได้รับลูกบาศก์ สามร้อยถึงหนึ่งพัน ไปเลย หนึ่ง อันนะครับนะ แล้วก็ถ้าเกิดเราเก็บ อากาศร้องไห้กับอากาศดีอย่างละหนึ่งชิ้นสามารถแลกเป็นทางด้านสามารถนำมาแลกเปลี่ยนเป็นทางด้านสองร้อยลูกอมดาวได้นะครับนะ โดยอากาศร้องไห้เนี่ยจะได้เมื่อเราแพ้หนึ่งครั้งนะครับ ระยะอีเวนต์นี้จะอยู่ที่วันที่ ยี่สิบหก จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นั่นเองนะครับนะ ก็ถ้าเกิดทำทุกวันก็จะได้เอ่อเท่าไหร่วะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ก็เนี่ยครับนะ วันนี้ก็คือเพราะว่าตอนนี้มันเลยสี่ทุ่มมาแล้วนะครับ ก็เอ่อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ก็ได้เอ่อวันละวันละชิ้นใช่ไหมล่ะสามวันก็สามชิ้นพอดีนะครับนะ คุณก็จะได้สามร้อยกับ อีกหนึ่งร้อยเพชรนั่นเองนะครับ เป็นขั้นต่ำส่วนไอไอไอ ฟ้าร้องไห้เนี่ยไม่ต้องแลกก็ได้นะครับนะผมว่าเก็บไออากาศดีเนี่ยเล่นให้ครบสามตาต่อหนึ่งวันนะครับนะเรามาแลกไอเฮียนี่จะคุ้มกว่าเยอะเลยนะเชื่อผม เนาะ เพราะว่าไอร้อยลูกอมดาวสองร้อยลูกอมดาวแม่งไม่คุ้มเลย โอเค คิดว่าน่าจะมีเท่านี้นะ แล้วก็ถ้าเกิดเราเติมเอาถ้าเราปิดจี้แล้วเราไปอัพเป็น Limited Edition ก็จะได้รับแสงกิตยศมาด้วยเนาะ <coughs> แต่จะไปเติมทำเพื่อ คือผมมองว่าไอ้ Limited Edition บางอันนะ มันสวยมากเลย แต่โดยส่วนใหญ่นะที่ผมเห็นนะ Limited Edition ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะ ไม่รู้ทำไม อ่า ความสามารถบัตรเชิญ drop นะครับ ใน turn ของฉันเมื่อตกแลนด์มาร์คโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างแรงแลนด์มาร์คทันทีหรือเคลื่อนย้ายก็คือเมื่อใน turn ของเราถ้าตกแลนด์มาร์ค สี่สิบห้า เหาะเหินเดินอากาศ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉัน สี่สิบห้า เรียกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดในแถวนั่นเองเนาะ เป็นความสามารถคล้ายๆกับยุนลังอะไรแบบนั้นไหม น่าจะใช่นะ ก็คือตกแลนด์มาร์คตกแลนด์มาร์คตัวเอง สี่สิบห้า เรียกศัตรูที่อยู่ในแถวทั้งหมด แล้วก็อีกหนึ่งความสามารถก็เป็นเอ่อเหาะตกแลนด์มาร์คแล้วเหาะเหินเดินอากาศเนาะ ส่วนเพ้นบอร์ดระเบิดนะครับนะ ความสามารถเพ้นบอร์ดระเบิดก็เมื่อตกแลนด์มาร์คฝ่ายตรงข้ามจ่ายค่าผ่านทางแล้วป้ายสีสอง turn เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ แล้วก็เป็นความสามารถยิงระเบิดตามใจฉันนั่นเองเนาะ โอเคครับนะ สั้นๆประมาณนี้เลยเนาะ ก็อีเวนต์นี้ผมแนะนำให้ข้ามไปนะ มันเป็นจี้ย้อมสีนะ เออส่วนตัวเลยนะ ส่วนตัวเชียร์ให้ข้ามเลย เพราะมันเป็นจี้โคตรพ่อโคตรแม่ย้อมสีอ่ะ คือมันเอาจี้เดิมมาย้อมสีจ๋าๆเลยอ่ะ ผมก็เลยมองว่า ส่วนตัวนะ มองว่าเฉยๆอ่ะ เออ เนาะ ไม่ได้รู้สึกอะไรมากก็ แนะนำให้ข้ามนะ เออ ผมเป็นไปได้ก็อยากให้ข้ามไปนะ โอเค ประมาณนี้แหละเนาะ คลิปนี้ก็มาไวไปไวอะไรเนาะ สำหรับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ เออ เดี๋ยวนะเช็คก่อน รู้สึกว่า อ่า เขาจะหยุดวันพฤหัสศุกร์ เอ้ย พฤ เออ พฤหัสศุกร์นี้ของผมจะหยุดด้วยนะ แล้วก็พรุ่งนี้ผมก็เป็นงานกิจกรรมมันก็ไม่ได้มีอะไรนะ แต่ว่าผมต้องไปเตรียมตัวนำเสนอโครงงานของครูก่อนแม่ง <laughs> ไปขึ้น ไปขึ้นหอประชุมด้วยโอ้โห ไม่ได้ตั้งตัวเลย เอ้ย รู้สึกว่าจะขึ้นหอประชุมไม่ก็ออนไลน์นี่แหละนะ ผมก็จำไม่ได้แล้วอ่านรายละเอียดนะ อ่านเองยังองเองเลย อ่า แล้วก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมนี้ด้วยนะ เหมือนจะไม่มีกำหนดด้วยนะ โอเค โดยรวมอีเวนต์นี้ก็จะสรุปคร่าวๆก็คือแนะนำให้ข้ามนั่นเองนะครับนะ จะได้ไม่ต้องไปเปลืองเพชรคุณด้วยนะ แนะนำว่าข้ามแล้วก็เก็บเพชรไว้ใช้ต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะ แม่งโชคชะตาก็บ้าแล้ว ยังกระจับวาง โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้นะ ใครจะทำเว้นก็ขอให้พ้นให้โชคดี คิดถึงยังไงก็คุยกันในคอมเมนต์ได้เหมือนเดิม ปิดไม่ปิดก็บอกกันได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ปิดไว้น้อยๆแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่จะทำเนาะ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลมีประมาณเท่านี้ สำหรับนี้ไปแล้วเด้อ เจอกันอีเวนต์ต่อไปครับ บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ครับ